สังกัดกรุงเทพมหานคร
คาเชนตุลาลักษ์ครับจากกรุงเทพมหานครครับพบกับวิระเดชแสนวังขวาครับ
น้ำเงินวีระเดชแสนวังขวา สังกัดจังหวัดลำปาง
จากจังหวัดลำปางครับ ก็ไม่แน่ใจว่า
ผู้ชี้ขาดสุวัฒน์อินไตรทัศน์
เป็นดาร์บี้แมตช์โรงเรียนกีฬาหรือไม่ครับ
ผู้ตัดสินที่หนึ่ง
เพราะว่าแดงนั้น
อานนท์โกยกุล
มาจากกรุงเทพ
ผู้ตัดสินที่สองณรงค์ชัยจรุงศรี
ก็น่าจะ
ผู้ตัดสินที่สามนิพนธ์งามยิ่งยวด
เป็นน้องๆจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพหรือไม่นะครับ
ผู้ตัดสินที่สี่พงเดชอ่าวลึกน้อย
ส่วน วิระเดช
และผู้ตัดสินที่ห้าสมชิดบันทิต
แสนวังขวานี่มาจากลำปางครับก็น่าจะมาจากโรงเรียนกีฬาลำปางหรือเปล่า ครับ ได้ครับ
กรุงเทพ กับลำปาง นคร ส่วนมุมน้ำเงินวีระเดชแสนวังขวาง
จะออกอาวุธได้มันๆหรือไม่พี่น้องชาวลำปางต้องส่งแสงแรงเชียร์มาแล้วครับ
นักกีฬาจากลำปางนะครับ
กรุงเทพก็ไม่ต้องน้อยหน้าครับยังไงก็ส่งแรงเชียร์มาครับ กรุงเทพนั้นสละสิทธิ์ ในการ เอารางวัล ไหว้ครูสวยงามหรือเปล่าครับเพราะไหว้ครูสั้นเหลือเกินครับว่าอยากจะชกเต็มที่หรือไม่ ส่วนลำปางก็ ต้องโชว์ซะหน่อยโชว์ซะหน่อย สร้างให้เป็นเอกลักษณ์ของค่ายตัวเองครับ ไหว้ครู กับไล่ลำมวยไทยครับผสมผสานกันให้ได้ คู่ที่ 9 ในการแข่งขันครับรุ่นน้ำหนักไม่เกิน57กิโลกรัมครับ เฟเธอร์เวทครับ คาเชนตุลาลักษ์จากกรุงเทพมหานครพบกับวิระเดชแสนวังขวาครับจากลำปางครับ ส่งความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจการถ่ายทอดสดนะครับของกรมพลศึกษาด้วยนะครับ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่ง ชาติครั้งนี้ครับอย่างที่เราทราบกันคือจัดมาตั้งแต่ วันที่ 22 ครับเป็นพิธีเปิดการแข่งขันครับ หลายๆชนิดกีฬาก็เริ่มแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 23 ครับ ในส่วนของมวยไทยสมัครเล่นแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นครับมีมาตั้งแต่วันที่
สำหรับผู้ฝึกสอนนักกีฬาท่านใดนะครับชอบแนวอเวนเจอร์ผาดโผนนะครับ
24 ครับ จนถึงวันที่ 29 เราจะพักการแข่งขัน1วันครับในวันที่ 28 คือวันอาทิตย์ครับ
กระบี่อีโคโลจิคัตพาร์คนะครับ
เพราะฉะนั้นแฟนๆ
มีส่วนลดให้
กีฬามวยในจังหวัดกระบี่ครับพรุ่งนี้วันหยุดน้องๆนักเรียนหลายๆคนครับพรุ่งนี้หยุดเรียนก็เข้ามาชมมาเชียร์กันได้ครับ
นะครับ มีส่วนลดให้นักกีฬานะครับ สอบแถมหนึ่งนะครับแนวอเวนเจอร์
แล้วก็ไปพักวันอาทิตย์1 วัน
โลดโผนนะครับ
แล้วก็ 29 ชิงชนะเลิศครับดูซิว่าเขตการศึกษาไหนจะครองเจ้าเหรียญทอง
นักกีฬาที่ทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ในชนิดกีฬามวยไทยสมัครเล่นและก็มวยไทยมวยสากลสมัครเล่น
สามารถมารับ box book ได้แล้วนะครับทาง ขวามือของผู้ประกาศ
บริกรรมคาถาถอดมงคลครับ เมื่อถอดมงคลเสร็จก็จะทำการ สวมเฮดการ์ดครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็ต้องเรียนว่า เรามีการ save ความปลอดภัยนะครับให้กับนักมวยนะครับ บทบาทหน้าที่ของผู้ชี้ขาดบนเวทีก็คือ1ป้องกันไม่ให้นักมวยเกิดการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ควบคุม นักกีฬาให้ ชก ตามกติกาการแข่งขันนะครับ บนเวทีเป็นผู้ชี้ขาด ไม่สามารถให้คะแนนได้ครับแต่มีจัดอยู่ข้างล่าง5คน
ยกที่หนึ่ง
3คนต้องเห็นพ้องกันครับ แล้วกดแต้มก็จะออกมาครับ โอ้ยแลกกันมันนี่นะครับแน่น้ำรุ่นใหญ่ๆ57กิโลกรัมนี่ออกอาวุธกันได้หนักๆครับ ติดระบังติดระบังโต้แล้วคืนไหม ติดเชือกแล้วก็ต้อง ดึงออกมาก่อนครับกรุงเทพกับลำปางครับกรุงเทพนั้นมุมแดงครับลำปางมุมน้ำเงิน ออกไปแล้วติดเหมือนกันครับ ให้คะแนนไหมครับ กรรมการด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ1 2 1 2คืน1 2คืนเช่นกันโอ้หักล้มลงไปลูกนี้ นะครับ ก็แดงก็โดนเตือนแล้วครับเป็นการขัดขาคู่ต่อสู้ครับ พยายามจะเปิดเกมเข้าหาครับสำหรับ ลำปาง กรุงเทพก็ตั้งรับรอดักสวยๆครับสวยได้ไหม1-2ออกได้ไหม ดูคะแนนตอนนี้ แต้มนั้นเท่ากันเลยครับ ให้จังหวะไหนออกจังหวะไหนท่านผู้ชมลองให้คะแนนดูนะครับ1-2ครับ พอไม่ได้ก็ต้อง ไม่ทำอะไรก็ต้องเบรกเกมไว้ก่อน สั่งหยุดไว้ก่อนแล้วครับชกกันใหม่ ออกมาตั้งหลัก1-2คืน ตีนซ้ายตีนหลังสวยๆครับสำหรับลำปาง จ้องนานไม่ได้ครับอย่างว่ามวยมันต้องหาจังหวะเข้าครับจะไปแลกกัน สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ไม่มีจังหวะเข้าไปก็โดนก็มีผลเท่าเดิม แต่ คำว่าสมัครเล่นห้ามนานครับห้ามนานออกให้เร็วที่สุด โอ้1 2 3 4ครับ คะแนนมาไหม พอออก1 2 3 4 ถ้าไม่มีการป้องกันนะครับและแรงส่งได้ก็จะเป็นคะแนนแต่
หมดยกที่หนึ่ง ถ้าถามว่ากระบี่มีอะไรบ้างนะครับ
อย่างนี้ทั้งนั้นก็อยู่
นอกจากทะเลนะครับกระบี่มีน้ำตกนะครับกระบี่มีน้ำตกร้อนนะครับ
ในดุลพินิจของกรรมการผู้ตัดสินทั้ง5 ท่านครับเป็นจัส
น้ำตกเย็นๆก็มีนะครับ น้ำตกร้อนก็มี นะครับ ท่านที่ อยากจะพักผ่อนในวันที่ 28 นะครับ น้ำตกโยงไม่ใช่ น้ำตกกวยโต้นะครับ น้ำตกโยงนี้ทุ่งสงนะครับ ทุ่งสงหรือน้ำตกโยงผมไปบ่อยจนติดปาก น้ำตกห้วยโต้นะครับขับรถจากมอกีฬาไป20 กิโลเมตร ถ้าขับไปทาง ตรังนะครับถึงเหนือคลองจะมีน้ำตกร้อนนะครับ
เวลาในการแข่งขัน เราก็ทราบกันดีครับว่าไม่ได้มากนะครับไม่ได้มากแค่
พี่เลี้ยงออก
2 นาทีพัก1 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ต้องออกอาวุธให้เต็มที่ครับ
ยกที่สอง
ผู้ตัดสินก็จะเตือนครับถ้าอาศัยเชือกโอออกแข้งนี้ได้หนักทีเดียวครับสำหรับ ลำปางครับก็พยายามเปิดเกมทั้งคู่ครับ1 2 3เตะเจาะยางคืนมาคืน1 2เข้าหรือไม่ มันสนุกอย่างนี้เองครับมวยใหญ่ๆเวทหนักๆโอ้ลูกนี้บังแล้วไม่ทันครับ ลำปางนั่นเองครับแดงนั้นเป็นกรุงเทพมหานคร เดินเข้าหา1-2อีกแล้ว เปิดเกมแล้วเปิดได้ไหมโอ้ลูกนี้เข้าไปแล้วโดนไหมครับ แล้วพอมันทะลุกาดเข้ามาแล้วมันเข้าเป้านี่อาจจะเป็นคะแนนได้นะครับ ทีบนำไปก่อน ไล่จนไหมครับถอยแล้วตั้งรับออกแข้งดีแข้งเหมือนกัน เดินเข้าหา1-2ได้ครับลูกนี้1คืนเหมือนกัน โอ้จังหวะหนักสวยๆหลายจังหวะเลยกันลำปาง กรุงเทพมหานครเปิดเกมถึงไหม1-2แทงได้ไหมแทงได้ไหมตีได้ไหมไม่ได้กรรมการต้องแยกครับ เปิดเกมก็หาเปิดเกมก็ใส่1-2โอ้โหโต้กันมันครับลูกนี้ เดินใกล้ๆเดินเคียงๆครับ เตะแล้วคาไว้ครับ ถ้าเป็นมวยไทยอาชีพอาจจะดูแล้วสวยงามครับแต่มวย สมัครเล่นนี่ ขาก็คือขานั่นแหละครับ
หมดยกที่สอง
หมดยกที่2ครับ
เมื่อกี้ผมพาไปน้ำตกร้อนเหนือคลองนะครับถ้าพ้นไปอีก10 กิโลนะครับก็จะเจอน้ำตกร้อนคลองท่อม
อีกยกหนึ่งยกสุดท้ายครับ
นะครับไปน้ำตกร้อนคลองท่อมเสร็จนะครับ
เดี๋ยวดูที่ว่าคะแนนจะไปทางไหนจะไปที่ลำปางหรืออยู่ที่กรุงเทพครับ
ก็ ขับไปอีก5 กิโล ไป สระมรกตนะครับ ตรงนั้นใครชอบแนวฝรั่งแนวลูกครึ่งนะครับใครอยากไปหาคู่นะ แนะนำสระมรกต
ในช่วงของการแข่งขัน
ถ้าใครขี้เกียจไปไกลนะครับก็
นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่ครับ
ใต้โหนดนะครับง่ายๆ ใต้โหนดอาจารย์สุทนรับผิดชอบเองนะครับ
ก็ต้องขอบคุณนักกีฬา ผู้สอนเจ้าที่ทีมนะครับแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านแหละครับที่
ไม่เจออาจารย์สุทนก็ ขึ้นบ้านเลยนะครับ
ได้มีโอกาส
นั่งได้เลยนะครับบ้านนั้น
มาจับจ่ายสินค้าที่จังหวัดกระบี่ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่จะไปจังหวัดไหนรอติดตามครับ
พี่เลี้ยงออก
อีกไม่นานครับเราก็จะทราบกันแล้วว่าหรือเราทราบมาแล้วครับว่าจะไปขอนแก่นก็รออีกสัก1 ปีเนาะ1 ปีเราไปเจอกันแต่วันนี้บนเวทีครับยกที่3 ยกสุดท้ายครับบนเวทีครับ
ยกที่ 3ยกสุดท้าย
โต้แล้วคืนโต้แล้วออกโต้แล้วมันครับแหม ดูสายตาท่านผู้ชมคิดว่ามันจะไปทางไหนครับ ในสายตาผู้บรรยายที่บรรยายในขณะนี้ต้องบอกว่า คู่ขี้สูสีดูดีครับ ก็ต่างแลกต่างออก และจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ครับ เดินชิดเดินติด1 2 1 2โอ้ดักสวยๆครับ ต้องชมหัวจิตหัวใจของทั้งสองคนครับ ชกเสร็จเป็นเพื่อนกันครับไม่มีอะไรคาใจคืนเข้าไปเดินเข้ามาว่าไงทำได้ไหมไม่ได้แม่มันเกะกะไปหมดเลยครับจะออกจะทำอะไรมันเกะกะไปหมดเลย อุปกรณ์ก็มีส่วนครับ พยายามเดินเข้าหาเปิดเกมเช่นเดิมครับสำหรับกรุงเทพมหานครครับ ลำปางก็ออกมาตั้งรับแล้วครับ ขืนแข้งสวยๆเป็นเช่นกันครับกรุงเทพมหานคร ทำอะไรไม่ได้ผู้ชี้ขาดก็ต้องแยกออกมาครับ พยายามเบียดพยายามทำเข้ามาครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้ไม่เป็นใจครับ พอไม่เป็นใจก็ อาจจะไปเข้าทางคู่ต่อสู้หรือเปล่า แต่คะแนนยังไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมครับรอดูว่าคะแนนอย่างเป็นทางการนั้นจะออกมายังไงครับ
หมดยกที่3ยกสุดท้าย
เราไปศรีสะเกษกันนะครับ คู่ที่10
ผลการแข่งขันผู้ชนะ น้ำเงิน วีระเดชแสนวังขวา สังกัดจังหวัดลำปาง
ฝ่ายน้ำเงินชนะไปนะครับ จากลำปางนะครับ วีระเดชแสนวังขวาง
สำหรับการจัดการแข่ง